อ่านะครับ เหตุผลอะไรนะครับ ดูตัวนี้นะครับผม
ไปไปดุกดิกไป
อ่าเนี่ยนะครับ
นอนตรงไหน
เสียงก็จะดังนะครับก๊อกก๊อกก๊อกเวลานี้ คือ
อือทางนั้น อ๋อไหน
ท่านที่ชอบตั้งคลัตช์แข็งๆนะครับ ตั้งคลัตช์แข็งก็คือคันเกียร์นะครับ ใส่แบบ เกียร์แทบจะไม่ขยับเลยครับ เกียร์แข็งเป๊กเลยคันนี้ ตั้งแข็งมากเลย มันก็กินตัวนี้นะสิครับ พอกินตัวนี้เมื่อไหร่ เวลาเราไม่ได้ใส่เกียร์ เวลาจอดก็ ติดเครื่องมันก็จะตัวนี้ก็จะสัมผัสกับตัวนี้ดังอยู่ครับเนี่ย อ่าก็สึกหรอไปทั่วแล้วครับ ฉะนั้นนะครับ การตั้ง การตั้งคลาสนะครับ ก็ตั้งพอดีนะครับ พอเล่นได้อยู่ ไม่ต้องตั้งแข็ง มากนะครับ ถ้าแข็งมากก็จะมีผลเสียนะครับ แผ่นคลัตช์ก็จะสึกหรอเร็วด้วย และตัวที่ให้เห็นเมื่อกี้มันก็จะ ชำรุดด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นก็ ตั้งคลัตช์ก็ เล่นเกียร์ไม่ค่อยได้ และก็จะมีเสียงดังนะครับผม